ลงเล่นทุกครั้งที่ผมได้เชียร์เพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยผมประทับใจทุกเกมนะ คือแต่ให้ผมประทับใจสุดก็คือ ผมว่าผมประทับใจ พิเศษแล้วกันคิดว่าพิเศษก็คือว่าในการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์เอเชียครับที่ประเทศญี่ปุ่นเพราะเราไม่เคยเป็นแชมป์เลยเราไปทีไรเราแพ้ตกรอบแรกตลอดเลยอะไรเงี้ยในทีมในตัวแทนประเทศไทยเงี้ยแล้วปีนั้นปี 2006 เนี่ยเราไปเราเป็นแชมป์เนี่ย เป็นแชมป์รายการนี้เราแบบ รู้สึกแบบ ดีใจมากๆครับ ดีใจ ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ เราได้แชมป์ในการชิงแชมป์สโมสรเอเชียครับเราชนะอิหร่านนัดชิงลูกโทษเงี้ยผมเลยรู้สึกแบบประทับใจมากทุกคนแบบ น้ำตาไหลร้องไห้เลยแบบในสนามณตอนนั้นครับมันก็รู้สึกแบบโอ้เราปลดล็อกแล้วอะในรายการเนี้ยที่เราโดนยิงมาตลอดเราตกรอบแรกมาตลอดเราเลยมาประสบความสำเร็จเนี้ยผมเลยแบบรู้สึกประทับใจในตรงนี้แล้วเพราะมันเป็นเวทีเอเชียด้วยครับก็คือแมตช์เนี้ยที่ความทรงจำของผม